อ่ะตอนนี้เราก็มาถึงวัดพนัญเชิงแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในนะครับว่า วัดพนัญเชิงนะครับ มี พระอะไรให้สักการะบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดิน เข้าไปนะ ผมเคยมาแล้วล่ะ แต่ว่าผม <laughs> จำไม่ได้มันนานแล้ว ว่าเข้าทางไหนเดี๋ยวจะ เดินเข้าไปดู พระแล้วไปสักการะ คิดว่าน่าจะเป็น หลวงพ่ออะไรผมไม่แน่ใจหลวงพ่อโตหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไป สักการะองค์พระข้างในนะครับ ก็เดี๋ยวถอดรองเท้ากันก่อน ตรงข้างหน้านะ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าที่ให้สักการะองค์หลวงพ่อโตนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไป กราบไหว้หลวงพ่อโตกันข้างบนนะครับ อีกทีหนึ่ง ข้างหน้าก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราเดิน ขึ้นไป ชมหลวงพ่อโตครับว่า จุดข้างหน้าก็มี ประชาชนนะครับเข้ามาเที่ยวสักการะ องค์หลวงพ่อโตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านในก็ ข้างในสวยครับทุกคนก็ มีเสา สลักลาย เหมือนเป็นลายนะลายไทยอะผมไม่รู้เรียกว่าลายอะไรอะครับ แล้วถ้าเกิดเราเข้ามาตรงกลางปุ๊บเนี่ย เราก็จะเห็นองค์ หลวงพ่อ องค์ใหญ่มากครับ อันนี้ โอ้ยหลวงพ่อโตองค์งดงามมากเลยครับทุกคน สวยงามครับ ใช่ไหม
สำหรับประวัติวัดพนัญเชิงนะครับ เป็นวัดที่มีประวัติอันยาวนาน ก่อสร้างก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยา และไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าใครเป็นผู้สร้าง ตามหนังสือพงศาวดารเหนือกล่าวว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สถาปนา และพระราชทานนามว่าวัดเจ้าพระนางเชิง พระพุทธไตรรัตนนายก หรือหลวงพ่อซัมปอกง เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่และใหญ่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยา มีหน้าตักกว้าง ยี่สิบ เมตรเศษ สูง สิบเก้า เมตร เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย เคยได้รับความเสียหายในสมัยเสียกรุง แต่ก็ได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาโดยตลอด จนกระทั่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อพ.ศ. สองสามเก้าสี่ ได้โปรดเกล้าให้บูรณะใหม่หมดทั้งองค์ และพระราชทานนามใหม่ว่าพระพุทธไตรรัตนนายก หรือที่รู้จักกันในหมู่พุทธศาสนิกชนชาวไทยเชื้อสายจีนว่าหลวงพ่อซัมปอกง คำว่าพระแนงเชิง มีความหมายว่านั่งขัดสมาธิ ฉะนั้นคำว่าวัดพนัญเชิง หรือวัดพระแนงเชิง หรือวัดพระเจ้าพะแนงเชิง จึงหมายถึงวัดแห่งพระพุทธรูปนั่งปางมารวิชัย คือหลวงพ่อโต หรือพระพุทธไตรรัตนนายกนั่นเอง หรืออาจสืบเนื่องมาจากตำนานเรื่องพระนางสร้อยดอกหมาก คือเมื่อพระนางสร้อยดอกหมากกั้นใจตายนั้น พระนางคงนั่งขัดสมาธิ เพราะชาวจีนนิยมนั่งขัดสมาธิมากกว่านั่งพับเพียบ จึงนำมาใช้เรียกชื่อวัด บางคนก็เรียกว่าวัดพระนางเอาเชิง ตามสาเหตุที่ทำให้พระนางถึงแก่ชีวิต ฉะนั้นถ้าเรียกนามวัดตามความหมายของคำว่าวัดพนัญเชิง ก็ย่อมหมายความถึงว่าวัดที่มีพระพุทธรูปนั่งขัดสมาธิ คือหลวงพ่อโต
นี้ก็จะเป็นบริเวณด้านข้างนะครับ ด้านข้างของ ของที่ออกมาจากจะไป ไหว้หลวงพ่อโตนะครับ เราก็จะเห็นเป็นเสา ไม้สักประมาณนี้นะครับ อ่ะ หลังจากที่เราไปไหว้หลวงพ่อโตมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินชมบริเวณรอบวัดกันหน่อยนะครับ เห็นตอนขับรถเข้ามาเหมือนมีเขาเรียกอะไรอาหารปลาครับ ก็เลยคิดว่า น่าจะมีบริเวณให้เลี้ยงปลาหรือว่าอ๋อตรงนี้ติดติดกับแม่น้ำครับทุกคน ผมผมเคยมาครั้งก่อนแต่ว่าไม่ได้เดินรอบ บริเวณ วัดพนัญเชิงเนาะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณริมน้ำก่อนครับ ขณะนี้ตอนนี้อะไรสามโมงครึ่งนะครับก็ คนยังเยอะอยู่เลยครับ อ๋อตรงนี้ติดติดติดแม่น้ำครับเพื่อนๆ อ๋อที่เขาซื้ออาหารกันนี่คือเลี้ยง เลี้ยงอันนี้เองเลี้ยงปลาบริเวณแม่น้ำเนี่ยครับทุกคน เดี๋ยวลองดู ดูปลาเป็นปลา เหมือนปลาสวายนะครับ มีปลาสวาย ก็ คนก็ลองมาเลี้ยงปลาบริเวณนี้กันได้ครับ
ครับสำหรับจุดนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะครับ ตามประวัติเล่าว่าพระเจ้ากรุงจีนนะครับได้พระราชทานพระราชธิดาที่มีชื่อว่าพระนางสร้อยดอกหมาก ให้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสายน้ำผึ้งแห่งกรุงอยุธยา โดยจัดกระบวนเรือสำเภาส่งเสด็จพระนางสร้อยดอกหมากมาสู่กรุงอยุธยานะครับ เมื่อขบวนเรือมาถึงพระนางทรงเห็นแต่เสนาอามาตย์มารอรับนะครับ แต่กลับไม่เห็นเจ้าชายสายน้ำผึ้งซึ่งกำลังเตรียมการอยู่ภายใน ทรงน้อยพระทัยที่ไม่ได้รับการต้อนรับอย่างสมพระเกียรตินะครับ และไม่ยอมเสด็จลงจากเรือ ครั้นเมื่อพระเจ้าสายน้ำผึ้งเสด็จลงเรือมาเชิญพระนางด้วยตนเอง พระนางจึงตรัสพ้อต่อว่า โดยพระเจ้าสายน้ำผึ้งได้ทรงสัพยอกไปว่า เมื่อไม่อยากขึ้นก็จงอยู่ที่นี่เถิด พระนางได้ฟังดังนั้นก็น้อยพระทัยมาก จึงกลั้นลมหายใจจนสิ้นพระชนม์ลงบนเรือลำนั้นเอง ปัจจุบันความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ก็ยังคงมีอยู่ ใครมาบนบานขออะไรท่านไม่ว่าจะขอลูก ขอความสำเร็จหรือขอให้มีความรัก ก็มักจะได้ตามนั้น จนมีผู้นำของมาแก้บนเต็มไปหมด โดยส่วนมากจะบนด้วยสร้อยไข่มุก เครื่องสำอาง สิงโตเชิด และเครื่องสังเวยตำนานรักเรื่องเจ้าชายสายน้ำผึ้งกับพระนางสร้อยดอกหมาก ยังเป็นตำนานแห่งการสร้างวัดพนัญเชิงวรวิหาร ซึ่งทำให้ต่างมีความเชื่อกันว่าเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก สามารถดลบันดาลให้ผู้ที่กราบไหว้ได้สมปรารถนาดังที่ขอไว้ได้ทุกเรื่องทุกประการ
ตรงนี้เป็นเทพเจ้าจีนนะครับ